สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนไฟเบอร์ทางเลือกที่ใช่ของคนใส่ใจรูปร่าง จากกรณีที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางได้ออกหมายจับพระธรรมวชิรานุวัตร เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมหรือเจ้าคณะภาค 14 ในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อหรือจัดการรักษาทรัพย์แต่กลับเบียดบังหรือทุจริตทรัพย์นั้นมาเป็นของตน เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและเป็นเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ โดยทุจริตกรณีกระทำการทุจริตยักยอกเงินจากบัญชีธนาคารของวัดโอนเข้าบัญชีธนาคารส่วนตัวเพื่อนำไปเล่นพนันบาคาร่าออนไลน์กว่า300ล้านบาท ล่าสุดตำรวจมือปราบชื่อดังจอนนี่มือปราบได้โพสต์ข้อความตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวว่าที่เหนือกว่าที่กูช็อกที่ทราบว่าเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงโกงเงินวัด300ล้านบาทไปแทงบาคาร่าออนไลน์ก็คือ หลวงพ่อแทงไม่ถูกสักตาเลยเหรอครับเช็คดีๆวัดไร่ขิงโฉนดวัดยังอยู่บ่เบิงสอยกัน โดยมีคนเข้ามาโพสต์ข้อความเช่น เงินหมุนเวียนในบัญชีต้อง500ล้านหลวงพ่อบอกได้กูไม่เอาเสียกูไม่ว่าไม่ใช่เงินกู เจ้าของเว็บแห่เลื่อมใสเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงหลังบริจาคเงินจากการทำบุญของญาติโยมเข้าเว็บกว่า500ล้านลั่นจะปรับปรุงเว็บให้ดียิ่งขึ้นเงินเข้าวัดไม่เงินเข้าเว็บ ขออนุโมทนาบุญด้วยสาธุ กิเลสแตกเห็นเงินหลายเอาไปเลี้ยงเด็ก บ่น่าจะแทงบาคาร่าทั้งหมดน่าจะเฮ็ดแนวอื่นนำครับตำรวจเก่งครับเช็คบ่ยากบวชหาแดกครับพระทุกวันนี้ ดีๆทั้งนั้นเจ้าอาวาสหางานจัดตลอดบริจาคผมว่าพระควรงดรับปัจจัยผมว่าไม่ได้อีกมันมีคนไม่ยอมแน่เงินทั้งนั้นหากินกับผ้าเหลืองพวกขี้เกียจบางคนเอายันแม่มาบวชชีสบายเลยทั้งครอบครัวจานก็ไม่ได้ล้างมีคนหาให้กินบางวันครบรอบทำบุญได้ทั้งกินข้าวได้ทั้งเงิน วงการสกปรกผมบวชมาผมเห็นมาหมดเละเทะมากเอาไปสร้างโรงพยาบาลดีกว่าจะสร้างวัดให้ใหญ่โตสรุปพระป่วยไปหาหมอ ถ้าลงทุนเลี้ยงควายดีกว่าได้ลูกควายแจกให้เกษตรกรยังดีกว่า หลวงพ่อเพิ่งหัดแทงเลยแทงไม่ถูกมัวแต่เล็งถ้าเป็นคนปกติทั่วไปแทงรัวๆไปแล้ว หลวงพ่อเล่นบิดสูง ผมว่าน่าจะมีเงื่อนงำเหมือนคดีเงินทอนวัดจับพระเข้าคุกเรื่องพระดีๆมีเป็นหมื่นไม่นำเสนอออกสื่อบ้างโจรอิสลามภาคใต้ฆ่าคนเป็นหมื่นสื่อเงียบ